เอรถมือ 2 สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถสวยๆ Eco Car นะครับ เครื่องเทอร์โบ Eco Car Turbo นะครับ กับ Ford Fiesta มือเดียวป้ายแดงปี 2015 นะครับ ผ่อนได้ 3,500 โดยประมาณนะครับ คันนี้สวยสมบูรณ์ทั้งคัน ไม่เคยชนเป็นตัว Top สุดเลยนะครับ 189,000 บาทนะครับ ผ่อนชิวๆนั้นใช้งานวันละ100กว่าบาทนะครับ ใช้เดินทางนะครับ สวยมากๆด้วยครับ ตัวนี้เป็นตัวหายากนะครับ เพราะเป็นเครื่องเทอร์โบ เป็นเครื่อง 1,000 นะครับ ประหยัดสุดๆแหละครับ ใครที่สนใจชอบหรือกำลังหานะครับ มาเช็คมาชมดูรถทดลองขับมินบุรีนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ ปี 2015 มือเดียวแท้นะครับแล้วก็เป็นไมล์แท้ 110,000 กิโลเมตรนะครับ ใครที่ชอบสนใจเข้าใจนะครับ ภายในสวย Central Lock Airbag ABS Disc Brake นะครับ ตัวนี้พวงมาลัย multifunction นะครับ งามมากๆ แล้วก็เป็นตัวหายากนะครับ ใครที่ชอบนะครับ ก็เป็นเครื่องของปี 2015 นะครับ เป็นเครื่องเทอร์โบก็พัฒนามาจากรุ่นก่อนๆแล้วนะครับ เรื่องระบบเกียร์ก็สมบูรณ์แล้วครับ ใครสนใจมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับหล่อๆแรงๆครับ ตัวนี้ช่วงล่างของ Ford เป็นที่รู้จักแน่นอนครับ นิ่มช่วงล่างแน่นครับ ใครชอบใจถูกใจก็มาดูรถทดลองขับนะครับ รถปี 2015 มือเดียวป้ายแดง 189,000 บาทนะครับ ผ่อนใช้งาน 3,500 โดยประมาณนะครับ ผ่อนได้ 6 ปี ถูกใจก็มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพนะครับ รับรองว่าสวยจริงสมกับราคาที่เปิดแน่นอนนะครับ ราคาเปิดมาเบาด้วยครับ เมื่อเทียบกับปีและสภาพของรถนะครับ สนใจหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับใน Ford Fiesta นะครับ คันนี้สวยมากๆนะครับ ราคาสภาพแจ่มเลยครับ มาเช็คมาชมมาดูรถทดลองขับนะครับ กับรถสวยๆสภาพงามๆแบบนี้ ฝากไว้พิจารณานะครับกับ Ford Eco Car นะครับ เครื่อง 1,000 Turbo ครับ เครื่อง 1,000 Turbo หล่อๆแรงๆครับ ออกตัวสบายปุ๊ดป๊าดแน่นอน ใครที่ชอบความแรงนิดๆหน่อยๆ รับรองคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ถึงจะเป็น Eco Car เครื่องแค่ 1,000 แต่เขามีเทอร์โบช่วยนะครับ ออกตัวแจ่มเลยครับ ชอบในสไตล์ของ Ford นะครับ รับรองไม่ผิดหวังนะครับ ใครเข้าใจสนใจกับ Ford ก็ถือว่าได้รถราคาสภาพดีในราคาปี 2015 นะครับ 189,000 บาท หรือใครจะผ่อนใช้งานวันละ100กว่าบาทนะครับ เอาไว้เดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายก็ไปได้ตลอดนะครับ แล้วก็ยังสวย แล้วก็เรื่องเกียร์ระบบต่างๆ ก็สมบูรณ์แล้วครับ เพราะว่าเขา minor change มาเรียบร้อย พัฒนามาใหม่เรียบร้อยนะครับ นำมาเป็นอีกหนึ่งทางเลือกกับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งาน 5 ประตู Ford Eco นะครับ รถสวยๆ และตอนนี้ก็มี Ford Eco 1 คัน แล้วก็ไม่ Eco 1 คัน เป็น Ford เครื่อง 1,500 อีก 1 คันนะครับ ก็ลงอยู่ในช่องนี้แหละครับ ก็ลองเช็คชมดูรถทดลองขับนะครับ และกระทั่งตัวนี้ก็เป็นตัวที่หายากมากๆเลยนะครับในท้องตลาด ถ้าใครชอบในสไตล์ของ Ford และเน้นเลยครับว่าถ้ามาทาง Fiesta แล้วได้ขับ 1.5 1.0 Turbo นะครับ ขออภัย รับรองว่ามันจริงครับ ไปลองดูได้มาลองดูได้ครับ รถสวยมากๆ ไม่เคยชนไมล์แท้ 110,000 กิโลเมตรเพียงเท่านั้นครับ รถสวยมากๆ ฝากไว้ด้วยครับ